เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรกันวะ เกือบล้มนะไม่
อ๋อขอบคุณนะคะถ้าไม่ได้พี่หนูคงแย่ ดีจังผู้ชายมีน้ำใจ
อ๋อปกติก็เป็นคนแบบนี้แล้วกลัวว่าจะล้มนะ ครับผมเอ่อไปดูกัญชาบ้านพี่ไหม
ไอ้แจ๊ด มึงบ้าปะเนี่ย ไอ้เวรติดคนเดียวก็พอเชลพี่ไม่ติด
แล้วถ้าถ้าหนูลอยใครจะดูแล
ไปนะ
ถ้าหนูลอยแล้วใครจะดูแล
หนูได้ลอยแน่ๆเชื่อพี่
ลอยเพราะกัญชา
เอออย่ามาหึงนะนี่คือทำงาน
มึงคิดไปเอง
ไม่รู้เห็นมองไม่พอใจ
เฮ้ยแล้ว
อะไรปะ
เอาสองคนนี้ดีกว่า
อ๋อ ไม่ ไม่เป็นไรผมมีเมียแล้วครับป้า
แล้วเมียอยู่ไหน
เมียอยู่บ้านครับแฟนอยู่นี่
เป็นกิ๊กก็ได้
รุ่นนี้จะอยู่เป็นกิ๊กผมได้สักกี่ปี
ลองก่อนไหมแล้วค่อยพูด
อุ้ย อุ้ย
สีปากหรือหมากเพิ่งเคี้ยวอะ